วันนี้จะพามากินขนมคุกกี้นะคะ เป็นไส้ที่เรายังไม่เคยกินค่ะ อย่างเช่นไส้น้ำแดงโซดา อันนี้ไส้เมลอนค่ะ อันนี้ห่อละ 12 บาทนะคะ พอดีมันวางคู่กันแล้วมันก็สะดุดตาว่า เอ้ย ไส้นี้เราไม่เคยกินนะ เมลอน อันนี้น้ำแดงโซดา เป็นกลิ่นน้ำแดงโซดา ขอลองกลิ่นน้ำแดงโซดาดีกว่า นี่ของฟันโอนะคะ ปกติฟันโอเราจะเคยกินแต่รสครีมเขากับรสนม เนาะ อันนี้น่าจะออกใหม่หรือเปล่าเราไม่มั่นใจ เราได้มาจากเซเว่นนะคะ ห่อ 12 บาท พอดีวางข้างกันกับสีเขียว สีเขียวก็สะดุดตา อ้าว ไอ้รสเมลอนเนี่ย ยี่ห้อนี้เพื่อนๆเคยกินไหมนี่ อันนี้ก็ 12 บาทเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแกะไว้ทีเดียวเลยดีกว่า เดี๋ยวมาชิมแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆฟังเนาะ กินกับชากาแฟน่าจะเหมาะมากๆเนาะ อู้อยากจะบอกว่า เมลอนหอมมาก หอมตั้งแต่เปิดถุงเลยค่ะ
นี่เขา ยี่ห้อเดียวกันวะครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่วางข้างกัน ตอนแรกคิดว่าเป็นยี่ห้อเดียวกัน
อ๋อ โหแล้วแพ็กเกจเหมือนกันเลยนะ
ใช่ แพ็กเกจเหมือนกันเลย ราคาเท่ากันด้วย ห่อ 12 บาท เราก็แบบอยากลองสองรสเลย
อ๋อที่แรกเข้าใจว่าเป็นอันเดียวกันนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ เหมือนแต่เหมือนกันเนาะ วางข้างกันเลย หรือเขาเป็นคนผลิตเจ้าเดียวกันเหรอคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อุ้ยแต่ไส้เป็นสีแดงนะคะ กลิ่นน้ำแดงโซดาจริงๆเลยค่ะ นี่กลิ่นน้ำแดงโซดา เดี๋ยวขอดูไส้ก่อนแล้วกันเนาะ เป็นไส้สีอย่างนี้ค่ะ เป็นคุกกี้นะคะ อร่อยอ่ะ หอมน้ำแดงโซดาเลยแหละ ให้ตากล้องชิม แม่พิมพ์เขาสวยดีเนาะนี่ค่ะ สวยน่ารักอ่ะ เฮ้ยกินแล้วรู้สึกแบบมันเหมือนเย็นๆไหมคะตากล้องลองกินดิเลย ทำไมเรารู้สึกแบบเย็นๆด้วยอ่ะ หรือคิดไปเองเหรอ เป็นคุกกี้แซนด์วิชสอดไส้ครีมกลิ่นน้ำแดงโซดานะคะ นี่กำลังกินอยู่ เนาะ เข้าใจทำอ่ะ เป็นครีมกลิ่นน้ำแดงโซดา กับ
หวานหวานอร่อยครับแต่ว่าไม่ได้รู้สึกเย็นนะครับ
เนาะ นึกว่าแบบจะมีแต่เมื่อกี้ได้มีความรู้สึกก็เลยถามว่าเอ๊ะเรารู้สึกเป็นคนเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ย กินกับกาแฟร้อนๆน่าจะแบบ work มากนะคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่พอดีเมื่อกี้อมลูกอมมาก็เลยไม่แน่ใจว่ามันรู้สึกเย็นๆหรือเปล่าเออจะมีเหมือนอะไรนิดๆอ่ะ
ใช่คล้ายๆแบบเย็นแบบมิ้นท์ๆนะคะแต่เป็น
ไม่เหมือนเมนทอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ได้กินแบบนั้นเนาะ โอเคต่อไปเป็น กลิ่นเมลอน โหนางเอกของเขาอะไรที่เกี่ยวกับเมลอนนี่แบบว่าเอกลักษณ์มันจะหอมมากๆอ่ะแบ่งให้กินกินด้วยกัน กลิ่นเมลอน ได้เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆอุ๊ยโต๊ะเราขยับ
เมลอนหอมนะครับ
หอมค่ะเมลอนหอม กรอบ หวานอร่อยและหอม แต่เราชอบความกรอบของขนม ตัวนี้มากกว่านะคะ คุกกี้ตัวนี้มากกว่ารู้สึกแป้งเขาจะ อร่อยกว่า แต่อันนี้ กินแล้วหอมหอมสบายจมูกหอมรู้สึก ก็คืออร่อยอะค่ะแต่แบบว่า ชอบแป้งกรอบตัวนี้มากกว่าค่ะเหมือนมันมีรสชาติมากกว่า
เมลอนเขาเหมือนหวานโดดมากเลยครับใช่ไหมครับหวานโดดมาก
แต่อันนี้แบบ ใช่ หวานโดดแล้วก็หอมน่ะ เนาะเสน่ห์อยู่ที่ความหอมมากๆอย่างเงี้ย
คือถ้าใครชอบหวานๆเนี่ยก็ต้อง
ตัวนี้เลยใช่ไอตัวนี้ก็จะแบบว่า
เมลอนใช่
หวานๆกรอบๆแบบ
หวานมันอ่อน
หวานอ่อนๆกลมกล่อมลงตัวแล้วก็หอมกลิ่น
กลมกล่อม
อะไรนะน้ำแดงโซดานะคะ
น้ำแดง
เพื่อนๆไปลองชิมได้ถ้าใครอยากลองแบบของแปลกใหม่แบบเรานะคะนี่ห่อ12 บาทน่าลองอร่อยทั้ง2รสเลยค่ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง MeYada พากินด้วยนะคะเอาไว้คลิปหน้านะว่าเราจะมารีวิวรสชาติอะไรให้เพื่อนๆให้รับรู้ด้วยแล้วแบบเผื่อเพื่อนๆแบบอยากลองกินตามเราบ้างแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอพระเจ้าอวยพรค่ะ